หน้าบ่เกินหน้าวันที่ 10
บ่เกินวันที่ 10 ช่วงที่บักคิมอยู่น่ะ งานซ่อมเฮาน่ะ เฮาต้องเร่งกันน่ะ งานซ่อม
มันก็มีจัก หนึ่ง
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
หกคน
ลูกน้องนี่หน้าตาสำนึกกันซุคนครับนี่ ถือ
ก็คืองานซ่อม
เจ๊เพิ่นประชุมครับ
งานซ่อมน่ะห้า เอาฟุกขึ้นมา บักฟุก ขันน็อตให้มันเป็นนะมึง
โดยเฉพาะช่างม่อน
ความละเอียดต้องได้
นั่น ช่างม่อนสำนึกแล้วครับ เบิ่งหน้า
บัดนี้นะ งานซ่อม บัดนี้เรื่องติดตั้งงาน ไอ้ม่วน มันมีปัญหาซะเหลือเกินกับการปรับตั้งนิ้วกับการปรับตั้งค่าต่าง
ๆ แม่นครับ แม่นๆ เดี๋ยวผมสิ
มันปรับตั้งบ่ได้
สู่ฟัง
เพราะว่า
เพราะว่าผมเจอปัญหาเอง
เออ แม่น
แต่ละลายน่ะคือการปรับตั้งนิ้วทั้งนั้นเลย อันคนใดปรับตั้ง ป๋าใหญ่บ่ปรับตั้ง นำกัน
สุเจ้าเพิ่นเบิ่งนั่น
สุเจ้าเบิ่งจังได๋ วิธีปรับตั้ง
เอา ผมถามก่อน เอาในความคิดของเจ้า เจ้าปรับตั้งจังได๋ เอา
คือถ้านิ้วธรรมดาเนาะ นิ้วธรรมดาสิยู้ให้สุดเลย ยู้ให้สุดแล้วบัดนี้จังหวะมันขึ้นเนี่ย มันสิขึ้นช่วงกลางหัว ไอ้หัวจรวดขึ้นไปพอดี
มันเฮ็ดนั่นแต่บ่ถูก
อะไรก็
เจ้าอธิบายบ่ถูก แสดงว่าเจ้าบ่เข้าใจ
ต้องไปสอนเราตัวนั้น
ถ้าเจ้าอธิบายถูก เจ้าสิเห็นจัก อันนี้เจ้าอธิบายบ่ถูก
เพราะว่าถ้าปรับตั้งนิ้วบ่ได้
สิเป็นนิ้วหยังก็อย่า สิเป็นนิ้วเดิม นิ้วกวักรถใหญ่ สิแต่งมาแนวใดก็อย่า ถ้าเจ้าเห็นจักทฤษฎี เจ้าสิปรับตั้งถูกทั้งหมด อันนี้เจ้าอธิบายมา เจ้าปรับตั้งบ่ถูก เจ้าแค่ว่าจำว่าต้องเลื่อนเข้าให้สุด แล้วก็น็อตตัวนี้ต้องอยู่ประมาณนี้ อันนี้บ่ถูก น็อตบ่สำคัญ สำคัญว่าเจ้าเห็นจักว่าจังหวะการทำงานมันทำงานแนวใด เจ้าต้องอธิบายข้อตัวนั้นมาให้ผมฟังให้ได้ ถ้าเจ้าอธิบายข้อตัวนั้นได้ เจ้าสิเฮ็ดได้แต่ละอย่าง แต่ละจุดมันทำงานแนวใด เจ้าสิเฮ็ดได้ ผมถึงบอกไงว่าให้เรียนรู้ระบบการทำงานส่วนต่างๆ ถ้าสุเจ้าบ่เรียนรู้ระบบการทำงานในส่วนต่างๆ สุเจ้าสิวิเคราะห์งานบ่ได้เลย สุเจ้าต้องแยกออกมาในส่วนนี้หั่นนะ
บัดนี้มันจะคัน บัดนี้ตั้งไปแบบนั้น
มันเพราะมันมีแค่ปัญหาแค่เรื่องนิ้วกับคือ
นี่
บ่เห็นจักในส่วนต่างๆ ในการทำงานของมัน เพราะว่าสุเจ้าเฮ็ด สุเจ้าเคยเฮ็ดแนวนี้ ก็เฮ็ดแนวนี้
ไปเอิ้นมาแม่สุพ
ถามว่าถูกบ่ถูก ผมบ่เถียงเรื่องถูกนะ
นั่นแหละ
แต่กระบวนการทำงานในส่วนต่างๆ สุเจ้าบ่เรียนรู้ในส่วนนี้ว่ามันทำงานแนวใด ว่าเป็นหยังต้องอาการเนี้ยมันต้องปรับตั้งไปแบบใด เฮาต้องเผื่อไว้แบบใด เพราะว่าผมก็บอกว่าให้เรียนรู้ในระบบการทำงานของมันให้ได้
ถืกด่าแล้วครับนี่ ถืกฮ้ายแล้วนี่ สำนึกแล้วนี่
แบบนี้นะเจ้าต้องเรียนรู้ระบบการทำงานของมัน เดี๋ยวผมสิสอนให้เจ้า ให้เจ้าจำให้ได้ มีทั้งหมดอยู่สี่จุดห้าจุดทั้งหมดเลย เดี๋ยวเจ้ามาอธิบายให้ผมฟัง ถ้าเจ้าอธิบายบ่ถูก แสดงว่าเจ้าบ่เข้าใจ
เดี๋ยวอันนี้เป็นรถของผมเองเนาะ ที่ผมเอาไปเกี่ยวมาเนาะ
หลายคันมันบ่แม่นแต่ของเจ้า
บัดนี้ครับ
มันมีปัญหา
บัดนี้มัน ลงเกี่ยวเนาะ แล้วก็ลูกค้าก็หลายคนก็โทรมาเนาะ โทรมาหาแล้วว่ามันเป็นหยัง มันคือเสียงคอสปริงมันดังว่าซั่น
แม่น เสียงคอสปริงมัน
อ๋อ คอสปริงดังนะ ผมรู้จักอยู่
บัดเทื่อนี่รถผมนี่ มันลงไปเกี่ยว บัดเทื่อนี่ ผมก็รู้สึกว่าเข้ามันบ่เข้าไปในเกลียวมันแม่นบ่
แม่น
มันสิถ่าหมู่มันซะก่อนเด้
แม่น
หมู่มันเข้ามาเพื่อ พอมันหลายแล้วมันสิเข้ามาแม่นบ่ มันก็เลยเฮ็ดให้คอสปริงมันดัง
ถูกต้อง
มันกระแทก บางเทื่อเนี่ย ผมก็เลยไปตั้งอันนิ้วมันใหม่ ให้มันเคลียร์เข้ากว่าเก่านะ
แม่น
มันเคลียร์บ่เข้า สรุปว่ามันเคลียร์บ่เข้าเท่านั้นละ
บัดนี้ตั้งนิ้วเคลียร์นี่ มันเคลียร์นี่เคลียร์ได้นะ บ่เถียง แต่ตั้งบ่ถืกอีก มันจะจกเข้าในคืนทางหน้าอีก
ครับ
มันต้องเห็นจัก
บ่ถืกองศามันเนาะ
แม่น มันต้องเฮาต้องเห็นจักจังหวะตัวนี้อีก
เดี๋ยวเลิกประชุมแล้วเนี่ย จะไปสอนวิธีตั้งเบิดช่างทุกคนเนี่ย เพราะว่าช่างทุกคนเนี่ยเวลาแล่นเซอร์วิสงานเนี่ยต้องได้แล่นเซอร์วิสงานนำกันอยู่แล้ว
ช่างมวล
สิไปสอนวิธีตั้ง ให้ช่างเด่นแล้วสอนวิธีตั้งแล้วก็อธิบายให้ละเอียด เพราะว่ารถที่เฮาเฮ็ดมาหลายๆ น่ะ เกี่ยวน่ะมันไม่ได้มีปัญหาเลย ส่วนอื่นไม่มีปัญหาเลยมันมีปัญหาแค่การตั้งนิ้ว
บ่มีปัญหา พอตั้งนิ้วได้แล้ว จวดครับบัดนี้
ใช่
แต่ว่ามัน พี่น้องหลายคนที่เฮาเฮ็ดไป มันไกลเด้บัดนี้
มันไกลบาดนี้
บางเทื่อมัน
จักคนบาดนี้
มันเฮ็ดให้เฮาเสีย
ใช่
ค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ไป
ถูกต้อง ค่าใช้จ่ายนี่คือเสียหลายเลย ปีกายนี่ก็ค่าใช้จ่ายเกิดจากหยัง การตั้งนิ้วแล้วก็น็อตยึดหน้าแปลนน่ะหลุด
สลักคอสปริง ผมจะเฮ็ดให้มันสั้นลงกว่านี้ เพราะว่ามันยาวแฮงเกินไป บางเทื่อนี่มันไหลไปกระแทกกับอันนี้ อันคอมันแม่นบ่ มันยาวแม่นบ่ เฮ็ดให้มันสั้นแบบมันพอดีแน่นะ
แต่คอสปริงนะ เดี๋ยวผมนั่นคิดแบบไว้แล้วล่ะ เดี๋ยวสิลองเฮ็ดใส่รถเจ้าซะก่อน
เพราะว่ารถไซน้อย
เดี๋ยวได้อีก
รถไซน้อยน่ะ ข้อยสิให้ทดสอบเกี่ยวดันรุ่นแผ่นดินไหว
แผ่นดินไหวอีก
แม่น
โอ้ย
ไปได้มาจากตอนแผ่นดินไหว
เอามา
โอ้ เกี่ยวดันรุ่นแผ่นดินไหวเด้
เอามาใส่มันหมดนั่น สิไหวเสียงก็ได้
เดี๋ยว
มันจะมีตะแกรงร่อนตัวใหม่
แต่ตะแกรงร่อนตัวใหม่นี่ข้าวสะอาดมาก ลูกค้าพ่อหลวงวีรัตน์ที่อยู่ลำปาง ส่งคลิปมาให้ แล้วก็ข้าวนี่สะอาดมาก
สะอาดแล้วก็ข้าวบ่ออกนะ
คุณโชคชัย ตะแกรงอันตะแกรงซิงค์อันขี้เมาเพ้อเฮ้อนั่น ข้าวสะอาดขนาดเลย
เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวช่างเด่นสิไปสอนตั้งนิ้ว แล้วก็อันชุดปากมานำเนาะ
แม่น
ให้พี่น้องทางบ้านเพิ่นฮู้ไปนำเนาะ
ครับ
เพราะว่าปัญหาที่ของเฮามันอันเดียวนี่แหละ การตั้งนิ้วนั่นล่ะ
มันมีปัญหาเดียวคือมันจะบ่เกี่ยวดันนะ บ่ มันสิเป็นแนวใดก็อย่า
มันบ่เป็นนำเกลียวดอก ผมฮู้ละ มันเป็นนำตั้งนิ้ว
มันเป็นกับการตั้งนิ้ว
มันเคลียร์เข้าบ่ถึง
บ้านนี้ของชายน้อยตั้งแล้วแม่นบ่
ตั้งแล้วครับ
ตั้งเรียบร้อยแล้ว
ตั้งมันก็ ชายกล้องก็ยิ้มอันนั้นเด้ ยกโป้แท้แลแท้แลอยู่เด้
แค่นั้นล่ะปัญหามันน่ะ นิ้วเนาะ อันดับแรกนะ นิ้วเนี่ย เฮาต้องการตัวสุดดาวตัวนี้เข้าไปลึกเท่าใด อันดับแรก เฮาก็ต้องเบิ่งนิ้วนำซะก่อน ความลึกตัวนี้เนี่ยมันบ่จำกัดดอก แต่เป็นหยังว่ารถคูโบต้าเฮาต้องดันเข้าให้สุด เพราะว่านิ้วมันจะอันนั้นเนี่ยหน่อยนึง ตัวของคูโบต้า แต่ที่นี่น่ะ สุดดาวเนี่ยบ่สำคัญ มันสำคัญคือว่านิ้วเนี่ย ตัวใด เอาประแจมานะครับ อันนิ้วกวักมาเนี่ย ตัวนึงที่บอกเนี่ย
ตัว 12 บ่
บ่ นิ้วกวักตัวเก่าไหม มีอยู่ไส เอานิ้วกวักนี่มาเนี่ย มันจะสิรู้เรื่อง ถ้ากุญแจก็สินึกภาพบ่ออก ว่าตัวปรับตั้งนิ้วนี่มันจะมีอยู่สองแบบ คือตัวนี้สุดนี่มันจะเลื่อนเข้าให้มันลึกหรือถอยออก แต่ตัวนึงอ่ะ เนี่ย เบอร์ 22 เนี่ย มันจะเลื่อนขึ้น ถ้าเลื่อนลงน่ะ นิ้วมันจะถ่างออกนะเนี่ย ตัวเนี้ย นิ้วเนี่ยมันจะถ่างออก ถ้าเลื่อนขึ้นมันจะฮุบเข้าในเนี้ย ให้เฮาเบิ่งลักษณะนิ้ว เพราะว่านิ้วมันจะมีนิ้วของคูโบต้ากับนิ้วรถใหญ่ ถ้าเฮาเห็นจักลักไอ้ตัวของมันแล้วมันจะง่าย พิมพ์มายังล่ะ เอามาแล้วบ่
หาอยู่
อันนี้อัน เวลาถ้าตั้งนิ้วบ่ถึกน่ะ เข้ามันจะค้างอยู่แถวหัวจรวดทั้งหมดเลย เวลามันจะมีปัญหาเฉพาะเกี่ยวข้าวสั้น ข้าวยาวน่ะมันบ่มีปัญหาดอก มันจะค้างอยู่แถวหัวจรวดปุ๊บ เวลาลักษณะที่มันค้างปุ๊บ แม่นบ่ มันรวมๆ กันไว้ปุ๊บ มันได้ประมาณที่มันดันเข้า มันจะแล่นเข้าปุ๊บ แล้วมันจะดันขึ้นเป็นช่วง การที่มันดันขึ้นเป็นช่วง มันจะมีผลเสียอย่างแน่ หนึ่ง ข้อสปริงจะทำงานหนัก สอง บันไดสิกดทันที ตัวนี้ เนี่ย อันนี้หัวจรวด เนี่ย ถ้าเฮาตั้งนิ้วเลื่อนขึ้น เวลามันควักมา มันจะงัด มันจะงัดขึ้นแบบนี้ ถ้าเฮาเลื่อนขึ้น มันจะงัดขึ้นอันนี้ปุ๊บ มันจะยกเข้าขึ้นน่ะ นึกภาพออกบ่ สอง บัดนี้ให้เฮาตั้งลักษณะว่ามันสวิงมาปุ๊บ ให้มันเสียดหัวจรวดปุ๊บ แล้วไหลขึ้นมาเนี่ย ให้มันยกขึ้นท่านี้ ก็คือจังหวะที่เลื่อนลงมา อย่าให้มันงัดแนวเนี้ย ถ้ามันมา มันตัดงัดแนวนี้ปุ๊บ คือเดี๋ยวก็มันจะจกเข้าคืนออกหน้าทันที ตัวเนี้ย ตัวนิ้วนะ ให้เฮาเห็นจักทฤษฎีตัวนี้ว่ามันเขี่ยมานี่ ให้มานี่ ให้มันยกขึ้นแนวนี้นะ นี่แหละคือทฤษฎีของมัน แต่ถ้ามาแนวนี้บ่ได้ บ่ต้องไปสนหรอกว่าให้มันเตะหัวจรวด เตะหัวจรวดนะ เจ้าเลื่อนออกมาสุดพี้ เจ้าปั๊บ ไอ้ดึงนิ้วขึ้นปุ๊บ มันมา มันก็งัด มันก็เตะได้คือกัน ให้เบิ่งนี้ มันมาแนวนี้ปุ๊บ ให้มันยกขึ้นแนวนี้ ให้มันได้หลายที่สุด ถึงมันสิเข้าไปใกล้มันก็บ่มีปัญหา เพราะว่าหยัง เข้ามันบ่เกาะ มันเขี่ยมาปุ๊บแล้วก็ยกขึ้น มันยกขึ้นหนีแนวนี้ เป็นหยังว่าต้องเลื่อนเข้าให้มันสุด เพราะว่ามันห่างออกเด้ เพื่อที่จะเลื่อนให้เข้าใกล้หัวจรวดแม่นบ่
ช่างหมอตั้งใจฟังแล้ว
นี่แหละ คือ
ตั้งใจฟังแล้ว
คือสาเหตุของมัน เอาละ เวลาซุเจ้าตั้งน่ะ ซุเจ้าบ่ได้เบิ่งว่ามันสิ บ่จักซ้ำว่าเป็นหยังต้องเลื่อนเข้าเลื่อนออก ซุเจ้าเบิ่งแต่ว่าตั้งนี่ มันเขี่ยนี่ มันเขี่ยหัวจรวดแล้วเนาะ ปุ๊บ นี่แหละคือจุดตายของซุเจ้า เวลาซุเจ้าไปตั้งนิ้วนะ ที่ผมตามไปแก้ไปแก้นะ มันสิมีอีกตัวหนึ่ง 70 พัท 70 พัท 70 โปรน่ะ ตัวใหม่น่ะ เนี่ย เวลาถ้าเฮาเลื่อนสุดมันจะสุดก่อน ถ้าเฮาเลื่อนลงมาน่ะ มันจะมีปัญหา ยิ่งเป็นไส้นิ้วรถใหญ่ที่เฮาตัวน่ะ มันจะบ่ถึง มันจะห่างอยู่ประมาณนี้นะ มันจะบ่ถึง เวลาเกี่ยวไปมันสิคล้ายๆว่า ถ้าเบิ่งบ่ดีน่ะ ก็คือสิคิดว่ามันได้ แต่ถ้าเฮาไปเบิ่งลักษณะในการไหลของต้นข้าวจริงๆน่ะ มันจะบ่ได้ มันจะขัดอยู่นิดนึง ถ้าเป็นไปได้ให้เลื่อนตัวนี้เข้ามาให้สุด แล้วเจาะรูเพิ่ม แล้วดันเข้าไปอีกนิดนึง มันจะได้พอดีเลย ในกรณีที่แม่นไผไปนำเฮาว่าอยู่อำเภอม่วง มันบ่ได้ ก็ต้องได้เลื่อนเข้ามาแล้วก็เจาะเพิ่ม โชคเนาะ ตอนน่ะ นั่นล่ะ มันจะได้ มันจะเกี่ยว ที่นี่ เวลาเฮาตั้งนิ้วได้ปุ๊บ มันสิเบาไปทั้งหมดเลย ตั้งแต่การลำเลียงทั้งเข้า ข้อสปริงโซ่ลำเลียงก็ทำงานบ่หนักอีก แล้วก็ตู้ก็เบาพร้อม ถ้าเฮาตั้งนิ้วได้ เกลียวดันน่ะ ลักษณะเกลียวดันน่ะนะ เฮาบ่เว้าถึง เพราะว่ามันก็ค่ายไผค่ายมัน แต่เกลียวดันน่ะ จะไปเจอของค่ายใด ก็ตั้งนิ้วคล้ายๆกันทั้งหมด คือกันทั้งหมด ตัวเกลียวดันน่ะ แต่เกลียวดันน่ะ มันก็อยู่ที่คนขึ้นใบว่า ให้ส้นเข้าแล้วล้มลงเลยบ่ หรือเลียงไหลไป มันก็อยู่ที่อู่ไผอู่มันตัวใด อันนั้นบ่ว่าถึง บาดนี้อีกตัวหนึ่ง ลักษณะเข้า เวลาไปวิเคราะห์งาน เป็นอย่างว่าผมต้องขอวิดีโอลูกค้า เวลาเกี่ยวเข้ามาน่ะ มันจะคล้ายๆว่ามันจะดันอยู่ช่วงข้างหน้า ถ้าเฮาตั้งนิ้วบ่ถืก เดี๋ยววิดีโอ เดี๋ยวสิส่งเข้าไปในไลน์กลุ่ม มันจะมีลักษณะว่ามันจะดันอยู่ทางหน้า แล้วพากันไปเบิ่งว่ามันเป็นแนวใด เดี๋ยวผมสิส่งเข้าไปไว้ให้ มันจะดันอยู่ทางหน้าปุ๊บ มันจะคล้ายๆว่ามันจะรออยู่นิดนึง แล้วมันก็ไหลเข้าไปปุ๊บ คอสปริงสิทำงานหนักทันที นั่นแหละคือลักษณะว่านิ้วมันบ่ได้ ให้เบิ่งดีๆ แล้วก็อีกอาการหนึ่ง เวลาที่ลูกค้าว่าเข้ามันพัน เข้ามันพัน เข้ามันพัน แล้วทีนี้มันบ่ขึ้น เฮาจะไปตั้งฮูกลางไว้แม่นบ่ ถ้าเฮาตั้งฮูสูงไว้ คือเดียวกับช่างหลายคนก็สงสัยว่ามันมีปัญหาคอสปริงมันดังแฮงเนี่ย เป็นหยังคือบ่ยกสูงไว้เลย ยกสูงน่ะยกได้ แต่มันเวลาลูกค้าที่เขาบ่รู้เรื่องรถ เวลาที่ไปเกี่ยวเข้าล้มแน่ เข้าสั้นแน่ นั่นล่ะคือปัญหาของมัน ว่าเวลาไปเกี่ยวเข้าล้มเนี่ย ที่เฮายกสูงไว้ มันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งคือโซ่ลำเลียงมันจะบ่ดูดเข้าขึ้น มันจะคล้ายๆว่ามันบ่กลืนอยู่ในคอน่ะ มันบ่ดูด มันจะม้วนกลับ มันสิเฮ็ดให้พัน เฮาก็เลยต้องตั้งให้มันอยู่ในระดับกลางไว้ เรื่องของเรื่องนะ นั่นแหละปัญหาของมันน่ะ เพราะว่าหลายคนก็สงสัยว่ามันคอสปริงมันดังคือบ่ยกสูงไว้ เจ้ารู้อยู่บ่ว่าเวลาเขาเจ้าเกี่ยวนาปีปุ๊บต้องไปย้ายชุดลูกหมุนให้ นั่นแหละคือสาเหตุที่ผมว่าให้ใส่ระดับกลางไว้ว่าให้มันเกี่ยวทั้งล้มและยืนได้ นี่แหละที่ผมบอกให้เจ้าใส่ แต่มันก็มีปัญหาเรื่องสปริงเฮา เพราะว่าสปริงเฮามันแข็ง ก็คือบอกแก้ไปแล้วตัวนะ แค่นี้แหละ ตั้งนิ้วนะ
นิ้วรถใหญ่นี่ใส่เหมือนกัน ตั้งคือกัน
ตั้งเนี่ย เจ้าเห็นจากทฤษฎีเนี่ย เนี่ย ผมบอกว่าตัวนี้มันเป็นตัวเลื่อน เลื่อนนิ้วเนี่ย ให้มันเลื่อนลงมา นิ้วมันสิกวักออกในนี้ กวักออกมันสิกวาดมาในนี้ปุ๊บ มันสิไปในนี้ แม่นบ่ ถ้าเลื่อนขึ้นมันสิมาในนี้ปุ๊บ มันสิงัดในเนี้ย
เพราะว่านิ้วรถใหญ่มันสิงอ
เออ งอกะย่า แต่มันสิงอปลายแม่นบ่ ลักษณะนี่ เจ้าเบิ่งก็ตะลำผีลงมาเนี่ย ปุ๊บ มันสิวิ่งมาปุ๊บ มันเสียดหัวจรวดปุ๊บ มันสิยกขึ้นท่าเนี่ย แต่ถ้าเจ้าเลื่อนขึ้น เอาคีมลองเลื่อนขึ้นนะ อ่ะ ลองคลายแล้วเลื่อนขึ้นนะ เดี๋ยวสิบอก เนี่ย เบิ่งเด้อ อันดับแรกเนี่ย เนี่ย เห็นบ่ เนี่ย มันมา มันสิเตะหัวจรวดปุ๊บ มันสิยกขึ้น เห็นบ่ มันสิทิ้งโต มันสิบ่งัด เอาบักคีมมันเนี่ย เลื่อนขึ้น เพราะนิ้วตัวนี้มันสิซักเข้าใน แต่นิ้วรถใหญ่มันสิเป็นอีกแบบนึง อ่ะ เห็นบ่เนี่ย นิ้วมา มันเตะหัวจรวดอยู่น่ะ แต่มันงัดได้บัดนี้ เห็นบ่ มันสิงัด เห็นบ่ มันสิไปเตะน่ะ เห็นบ่ จังหวะนิ้วน่ะ มันสิไปแนวเนี่ย มันบ่คายทิ้งโตน่ะ เห็นบ่ มันก็เลยต้องดึงเข้าน่ะคืน เพราะมันยก มันหมุนมา มันยกขึ้นไปแล้วเนี่ย มันบ่ยก มันบ่ทิ่มขึ้นแนวนี้ ถ้าเฮาตั้งขึ้นมา มันหมุนปุ๊บ มันยกขึ้นแนวเนี้ย มันสิบ่มีปัญหา สิเป็นนิ้วหยังกะอย่า นิ้วมันสิงอมาแนวใดกะอย่า กับอีกตัวหนึ่งนะ มันจะมีปัญหา ลูกค้าจะเจอดี เข้าสิค้างอยู่แถวเนี้ย กับมุมข้าง มันสิตัดต้นข้าวบ่ขาด ถ้าเฮาตั้งนิ้วบ่ได้ แล้วทีนี้มันเวลาเกี่ยวไปมันจะรูดทางข้างทั้งหมดเลย มันสิตัดบ่ขาด เนี่ย นิ้วนี่ เป็นหยังต้องให้เตะหัวจรวด เพราะว่าถ้าข้าวมันค้างอยู่เนี่ย นิ้วมันบ่เขี่ยเข้าไป เวลาเกี่ยวเข้าไปยิ่งไปเจอข้าวล้มเนี่ย มันบ่เขี่ยเข้า ต้นข้าวมันสิค้างอยู่ในแถวหัวจรวด บัดนี้น่ะ มันบ่มีนิ้วเขี่ยเข้าไปหาใบมีดเพื่อจะให้มันตัดต้นข้าว มันจะค้างปุ๊บ แล้วทีนี้น่ะ มันก็รูดไป นี่ นิ้วนี่ก็มีส่วนคือกัน ว่าเป็นหยังต้องตั้งให้มันใกล้ๆ หัวจรวดเนี่ย ที่ว่ามันมีปัญหาที่ว่าตัดต้นข้าวตัดบ่ขาด ตัดต้นข้าวบ่ขาด ยิ่งไปเจอข้าวยาวๆ ข้าวชื้นๆ ที่มันเหนียวน่ะ มันจะเป็น นี่แหละที่ตั้งให้มันได้ เอาที่เอาขึ้นมาคือเก่า เก็บ เอาขึ้นมาคือเก่า
ไอ้ที่เจาะ
นี่แหละคือทฤษฎี
ที่เจาะนี่ จะเจาะเฉพาะโปแม่นบ่
บ่จำเป็นว่าต้องโป นี่แหละเจ้าจำแบบนี้แหละมันเลยผิดนะ
คันที่มันบ่ได้จริงๆ นะ
คันที่มันบ่ได้ เจ้าต้องจำทฤษฎีตัวนี้ให้ได้ ผมยังเว้าอยู่ เจาะบ่เจาะนะมันว่าอีกกรณีหนึ่ง มันเฉพาะบางคัน บางคันนี่นิ้วที่เฮาสั่งผลิตมานี่บางรุ่น มันงอองศานี่มันบ่เท่ากัน ส่ำกันเนี่ย เจ้าสิไปยึดว่าโปกูต้องเจาะนะ แต่เจาะมันเข้าไปอีก เจ้าต้องจำทฤษฎีตัวนี้ให้ได้ ผมยังว่าถ้าเจ้าจำทฤษฎีนี้ได้ คือจบ เนี่ย เห็นบ่ มันสิยกตัวขึ้น มันสิบ่งะ แต่ถ้าว่าได้คักนะ ถ้ามันเลื่อนลงคักอีก ถ้าว่าคักจริงๆ นะ ถ้ามันเตะขึ้นมาแบบนี้ปุ๊บ แล้วมันยกขึ้นแบบ มันจะดีมากเลย นี่ตัวนี้ แต่มันหักข้อจำกัดของตัวนี้เนี่ย มันบ่ได้ มันสุดก่อน เนี่ย แต่ถ้ายกตัวนั้นอีก มันก็ต้องได้เลื่อนตัวนี้สุดนี้เข้าไปอีก มันจังสิสุด
เดี๋ยว
เพราะว่ามันมีข้อจำกัดของมัน
เดี๋ยวสิแนะนำพี่น้องทางบ้านนะครับ เดี๋ยวสิ อันตัวนี้นะครับ พี่น้องครับ นี่ตัวนี้เป็นตัวที่ว่าเฮาสิตั้งระยะความห่างนะครับ ความห่างของ
สุดลูกดาว
ของลูกดาว ให้มันใกล้กับใบมีด สิให้มันไกลกับใบมีด มันสิเป็นตั้งตัวนี้ ส่วนตั้งน็อตตัวนี้นะครับ พี่น้องครับ นี่ มันสิเป็นการตั้งองศาของนิ้วนี่ นี่ ให้มัน อันนี้แหงนบ่แหงนนี่ มันสิตัวนี้นะครับ เฮาตั้งสองตัวนี่ แม่นบ่ช่างเด่น
สองตัวนี้ก็จบ
แค่นี้แหละครับ บ่มีหยังหลายดอก ตัวนี้ตั้งระยะความห่าง คันมันห่างบ่ได้ เฮาขยับฮูน็อตอันนี้แบบใดก็บ่ได้ เฮา มันก็จึงจำเป็นต้องเจาะ
แม่นบ่ ถ้าเฮาเลื่อนน็อตตัวนี้มาใส่ฮูนี่แม่นบ่ สุดนี้มันสิผ่าออกมาบัดเนี่ย
เฮามาลองจังได๋ล่ะ มันก็ยังห่าง มันองศามันก็บ่ได้
บัดนี้นิ้วมันสิบ่ได้บัดนี้
ช่างเด่นก็เลยจำเป็นต้องเจาะฮูใหม่เพิ่มเข้ามา ซั่นดอก
เป็นกรณีบางคันนะ บ่แม่นว่าทุกคัน
มันอาจสิเกี่ยวกับอันนี้ พวกนี้มันหลวมมันหยังนำก็ได้แม่นบ่
แม่น เพราะบางครั้งนี่อันนี้หลวมนี่ การให้เวลาหมุนเนี่ย การให้องศาพวกนี้มันก็ผิดเพี้ยนคือกัน แต่เฮาก็ต้องหาที่มัน จุดที่มันใกล้เคียงรับได้ที่สุด เพราะว่าบางครั้งพวกนี้บูชนี่มันหลวม มันเพราะว่าเฮาไปเจอหน้างานเนาะ มันก็ยากคือกันตัวนี้ เนี่ย
คันมันแก้บ่ได้อีหลีก็จั่งเจาะ เฮาก็ต้องพยายามหาอันนี้ซะก่อน
จำไว้เลย ถ้าเลื่อนตัวนี้ออกมา ถ้าเลื่อนตัวนี้ออกมาปุ๊บ ถ้าอยากให้นิ้วตัวเดิมเนี่ยมันถึงเนี่ย ถ้าเลื่อนออกมามันสิห่าง เจ้าต้องเลื่อนตัวนี้ขึ้น เวลามันงัดมันก็สิมาในนี้แหละบัดนี้ เพื่อที่จะให้มันถึง
ปรับองศา
แต่มันสิมีปัญหาอย่างหนึ่งน่ะ เวลาเฮาเลื่อนเข้าตัวนี้สุดเนี่ย สายพานปกติมันไซส์ 107 แม่นบ่ เฮาต้องได้มาเปลี่ยนเป็น 104
นี่ มันก็มีปัญหาตัวนี้
แต่ลูกค้าเพิ่นบ่อยากเปลี่ยนได้บัดนี้สายพาน
บ่ เสียเงินเนาะ
เออ เสียเงิน แต่เสียเงินแลกกับการเกี่ยวข้าวบ่ได้นั่นแหละ แต่ถามว่าพวกนี้น่ะ เวลาเฮาตั้งถึงแล้วมันจะเกี่ยวง่ายมากเลย เออ
ช่าง
นี่แหละ แค่นี้แหละ
อมรรัตน์
ให้จำไว้นะ ทฤษฎี
อมรรัตน์ครับ
มันบ่เกี่ยวว่ามันสิอยู่ฮูใด
ผู้ประสิทธิโชคการช่างครับ
เจ้าจำหลักการทำงานของมันได้คือจบ
เดินสายมาทั่วประเทศ
หัวได้ 3 มื้อลืม
คิดเรื่องผู้สาวหลายครับช่วงนี้
เอา โอเค คลิปงานให้เขา
จบคลิปครับ